ทั่วไทยไปได้หมด เก้า จิรายุพา Retrospect เสิร์ฟร็อกร้อนไม่พัก ไม่ว่าจะงานเลี้ยงจะ festival หรือแม้แต่เวทีไหนเก้า จิรายุ frontman ของวง Retrospect แต่ความสามารถเยอะเพราะนอกจากฝีมือการเล่นการแต่งเพลงที่รุ่นใหญ่ยังต้องยอมรับ stage show ทุกเวทีก็ร้อนแรงแผ่เผา จนอากาศหน้าหนาวที่ว่าหนาวปีนี้ ก็ยังต้านทานความฮอตของ Retrospect เมื่อก้าวสู่ปีใหม่ 2025 มาไม่กี่วันเรื่องราวและภาพความฮอตบน stage ของเก้าและพี่ๆ Retrospect ก็เป็นที่พูดถึงกันมากเพราะไม่ว่าจะงานเลี้ยงหรืองานรูปแบบไหน พวกเขาก็จัดเต็มทุกเวทีโดยหนุ่มเก้าผู้มากับมาดสุดกร้าวใจ จัดหนักทั้งและไม่ว่าจะอยู่บน stage กับศิลปินไหน ก็จัดโชว์ออกมาได้อย่างลงตัวด้วยความสามารถทางดนตรีที่เติบโตแบบก้าวกระโดด และล่าสุดก็ได้เป็นหนึ่งในพุ่งใต้เฟส 3 เทศกาลดนตรีใหญ่ที่ปลายด้ามขวานประเทศไทย ร่วมกับตัวท็อปวงการเพลงไทยหลายสิบชีวิต ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีแค่ตัวจริง เท่านั้นที่และนอกจากงานโชว์แล้วเรื่องเพลงใหม่เก้าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเพลงชีวิตหลังความตาย และอยู่เพื่อใจที่เขาทำออกมายอดวิวทะลุล้านอย่างเร็วและเมื่อต้องประชันฝีมือกับพี่ชายอย่างโลโมโซนิกในเพลง ขออ ก็ทำออกมาแบบเต็มสิบไม่หักจนชาวร็อกพร้อมใจกันยอมรับฝีมือเก้าในฐานะร็อกสตาร์อย่างแท้จริง และเฝ้ารอเพลงต่อไปอย่างใจ Retrospect อังกฤษ Retrospect เป็นวงดนตรีแนวเฮฟวี่เมทัลสัญชาติไทย ที่นำเสนอเพลงและเสียงร้องที่หนักหน่วงผสมทำนอง โดยที่เป็นที่รู้จักกันดีคือนักร้องนำของวง ชนัทธาสายศิลา แนบ ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทางด้านการแสดงสด มันดิบเถื่อนการโซการ slap เบสแบบหนักแน่นการกระโดดลงจากเวทีมาเล่นกับคนดูอย่างบ้าคลั่ง และวงนี้เป็นวงแรกในไทยที่มีการหยิบวัฒนธรรมนี้คอนเสิร์ตอย่างการที่ให้ผู้ชมนั้นแยกสองฝั่งและวิ่งเข้าใส่กัน หรือเรียกว่า mosh pit Mosh Pit กับการวิ่งเป็นวงกลมเป็นวงที่แสดงสดได้แปลกแหวกแนวหน้าวง Retrospect เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2544 เริ่มจากเกม Counter Strike ที่แนบร้องนำได้พบกับบอม มือเบส ในร้านจนเริ่มสนิทสนมคุยกันถูกคอและพบว่าชอบตกปลาเหมือนกัน ในวันที่ไปตกปลาแนบได้นำวิทยุที่ใส่เทปเพลงแนวเฮฟวี่บอมเห็นว่าความชอบทางแนวดนตรีตรงกัน จึงชวนแนบก่อตั้งวงด้วยกันโดยมีบิ๊กพี่ชายของบอมเป็นแกนหลักด้วยการทำแนว industrial metal และมีแนบเป็นผู้เขียนโปรแกรมจำลองเสียงกลองและบันทึกเสียง หลังจากนั้นบอมและน็อตได้เข้าร่วมสมาชิกในยุคแรกจึงมีแนบ กลอง ร้องนำ บิ๊ก กีตาร์ บอม เบส และน็อต กีตาร์ โดยตั้งชื่อวงว่า Retrospect ซึ่งเกิดจากการหาพจนานุกรมภาษาอังกฤษแล้วเจอคำว่า Retrospect ซึ่งแปลว่าการหวนรำลึก คิดถึงอดีต ซึ่งในขณะนั้นกระแสแนวดนตรีป๊อปมาตอนนั้นทำให้วงรู้สึกว่าอยากจะมองสวนกระแสกลับไป ดนตรีร็อกที่มันหายไปนานในช่วงเวลานั้น จึงใช้คำว่า Retrospect เป็นชื่อวงตั้ง